ชาลีรอจนพวกเขาออกไป จึงมองหน้ากลอเรียแล้วยิ้ม สำหรับคนฉลาดอย่างมัน คราวนี้ต้องบอกว่างี่เง่าบรมเลย กลอเรียจ้องตาชาลี ชาลียิ้มรับ ฉันคิดว่าเขาน่ารักดีออก เธอพูด แต่ผมว่าคุณน่ารักกว่า ชาลีถอนใจ หลับตาลง แล้วโน้มตัวช้าๆเพื่อจูบเธอ ริมฝีปากของเขาเริ่มเสียดสีกับริมฝีปากของเธอ แต่แล้วกลอเรียก็ลุกขึ้นยืน รู้ไหมว่าอะไรในตัวเธอที่ทำให้ฉันตื่นเต้นจริงๆ เธอถาม ชาลีกระพริบตางงๆ แล้วเงยขึ้นมอง อะไรเหรอ ผู้ชายทุกคนที่ฉันเจอมาน่ะ ต้องการฉันเพื่อทำอย่างว่าเหมือนกันหมด แต่เธอไม่ใช่อย่างนั้น ผมไม่เหมือนยังไง ไม่ เธอยิ้ม ถ้าเป็นคนอื่นนะ ตอนเนี้ยก็คงยุ่มย่ามจนมือไม้ฉันปั่นป่วนไปหมดละ แต่งบทกวีให้ฉันอีกดีกว่า เธอพูด แต่ชาลีตะกุกตะกัก กรุณาเถอะนะ กลอเรียหันมามองหน้าเขา นะ นูวันด้า ตกลง ผมกำลังคิดอยู่ เขาหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วจึงร่ายออกมา
แห่งการสมรสอย่างแท้จริง ซึ่งยอมรับอุปสรรคที่เกิดขึ้น ความรักมิใช่ความรักที่แปรเปลี่ยนเมื่อพบกับความเปลี่ยนแปลง หรือบิดงอเมื่อต้องเรื้อร้างไป กลอเรียกรี๊ดด้วยความพึงพอใจ อย่าหยุด ชาลีร่ายต่อ เมื่อกลอเรียครวญครางดังขึ้น โอ้ ไม่ มันเป็นรอยที่ตราตรึงไว้แน่นสนิท ซึ่งทนทานต่อพายุร้ายโดยไม่สั่นไหว เป็นดวงดาราแด่ทุกเพตราที่รอนแรม ด้วยคุณค่าที่ไม่มีใครหยั่งถึง แม้ว่าความสูงอาจคาดเดาเอาได้ นี่มันยอดกว่าเซ็กที่เคยมาซะอีก กลอเรียพูด แบบนี้สิ ถึงเรียกว่าหวานหยาดเยิ้ม ชาลีกลอกตาด้วยความงุ่นง่าน แต่ก็ยังคงร่ายบทกวีต่อไปตลอดค่ำคืน วันต่อมา นักเรียนทั้งหมดถูกเรียกประชุมในโบสถ์ของสถาบันเวลตัน เสียงนักเรียนคุยกันดังระงม ขณะที่พวกเขาขยับตัวเข้านั่งที่และส่งหนังสือพิมพ์โรงเรียนให้กันดู น็อกซ์ โอเวอร์สตรีทนั่งลง เขาพยายามปิดบังรอยฟกช้ำบนใบหน้า ส่วนนีน ทอด พีท มีค คาเมรอน โดยเฉพาะชาลี มีสีหน้าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด พีคเอามือป้องปากหาวระหว่างที่ส่งกระเป๋าเอกสารให้ชาลี ทั้งชุดเลยนะ พีทกระซิบ ชาลีพยักหน้ารับ อาจารย์ใหญ่โนแลนเข้ามาในโบสถ์ นักเรียนรีบเอาหนังสือพิมพ์ลงแล้วยืนขึ้น โนแลนก้าวยาวๆไปที่แท่นพูด แล้วส่งสัญญาณให้นักเรียนนั่งลง เขากระแอมดังๆ ในหนังสือพิมพ์เกียรติภูมิเวลตันฉบับประจำสัปดาห์นี้ ปรากฏข้อความลบหลู่ที่ไม่ได้รับอนุญาตเกี่ยวกับการเรียกร้องให้มีนักเรียนหญิงในเวลตัน แทนที่จะเสียเวลาอันมีค่าของครูไปกับการสืบหาตัวผู้กระทำความผิด ซึ่งครูบอกพวกเธอได้เลยว่า ครูต้องหาพบอย่างแน่นอน ครูจะขอให้นักเรียนทุกคนที่รู้เห็นเกี่ยวกับข้อความนี้ แสดงตัวที่นี่เสียแต่บัดนี้ ไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะเป็นใครก็ตาม นี่เป็นโอกาสเดียวของเธอที่จะรอดพ้นจากการถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้ โนแลนยืนเงียบ รอดูปฏิกิริยาท่ามกลางความเงียบอันน่าอึดอัด จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชาลีรีบยกกระเป๋าเอกสารขึ้นมาวางบนตักแล้วเปิดออก ภายในเป็นโทรศัพท์ที่กำลังดัง พวกนักเรียนกระซิบกระซาบด้วยความประหลาดใจ ไม่เคยมีใครทำสิ่งที่อุกอาจเช่นนี้ในเวลตันมาก่อน ชาลีรับโทรศัพท์อย่างไม่เกรงกลัว ฮัลโหล ที่นี่สถาบันเวลตันครับ เขาพูดเสียงดังกะให้ทุกคนได้ยิน ครับ อยู่ครับ รอสักครู่ครับ อาจารย์โนแลนครับ โทรศัพท์ถึงอาจารย์ครับ ชาลีพูดทำเสียงจริงจัง ใบหน้าของอาจารย์ใหญ่เปลี่ยนเป็นสีแดงจัด อะไร โนแลนถามขึ้นเสียง ชาลียื่นหูโทรศัพท์ไปทางอาจารย์โนแลน พระเจ้าครับ ท่านบอกว่าทางเวลตันควรรับนักเรียนหญิง ชาลีพูดโทรศัพท์ต่อ ระหว่างที่เสียงหัวเราะของนักเรียนดังสนั่นลั่นโบสถ์เก่าแก่ของสถาบัน อาจารย์ใหญ่ไม่รีรอที่จะจัดการกับละครตลกท้าทายฉากนี้ พอรู้ตัวอีกที ชาลีก็พบว่า เขากำลังยืนอยู่กลางห้องทำงานของโนแลน ในขณะที่อาจารย์ใหญ่กำลังเดินไปมาด้วยท่าทางโกรธจัด ลบรอยแต้มบนหน้าออก โนแลนเค้นเสียง บอกมา มีใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง ไม่มีครับอาจารย์ ชาลีตอบ ผมคนเดียวครับ ผมเป็นคนตรวจพรูฟหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น ผมก็เลยแทรกข้อความนั้นลงแทนของร็อบเครน คุณดาลตัน โนแลนพูด
ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นคนแรกที่พยายามทำตัวเพื่อให้ถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้แล้วล่ะก็
ขอให้คิดให้ดีอีกครั้ง เคยมีหลายคนที่แสดงเจตนาเช่นเดียวกับเธอแต่ก็ล้มเหลว แน่นอนเหลือเกินว่าเธอก็เช่นกันที่จะต้องล้มเหลว เตรียมตัวได้ ชาลีทำตามคำสั่ง แล้วโนแลนก็หยิบใบพายเก่าแก่อันหนึ่งขึ้นมา เป็นใบพายที่เจาะเป็นรูๆไว้เพื่อลดแรงต้าน โนแลนถอดเสื้อนอกออก แล้วขยับตัวมาที่ด้านหลังของชาลี นับดังๆคุณดาวตัน โนแลนสั่ง แล้วเขาก็ฟาดใบพายลงบนก้นของชาลี 1 โนแลนเหวี่ยงใบพายฟาดลงไปอีก คราวนี้แรงกว่าเดิม ชาลีสะดุ้ง 2 โนแลนฟาด และชาลีนับเมื่อฟาดไปได้4 ครั้ง เสียงของชาลีก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน และสีหน้าก็บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด คุณนายโนแลน ภรรยาของอาจารย์ใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่เลขา และนั่งอยู่บริเวณส่วนนอกของที่ทำงาน พยายามไม่ฟังเสียงการลงโทษที่กำลังดำเนินอยู่ภายในห้องเกียรติยศซึ่งอยู่ข้างๆ นักเรียน3คนซึ่งมีคาเมรอนรวมอยู่ด้วย กำลังร่างภาพหัวกวางมูสที่แขวนไว้บนฝาผนัง พวกเขาได้ยินเสียงใบพายฟาดใส่ชาลี และรู้สึกกลัวจนขนลุกขนพอง โดยเฉพาะคาเมรอน ซึ่งไม่สามารถวาดรูปต่อไปได้อีก เมื่อฟาดไปถึงครั้งที่7 น้ำตาก็ไหลอาบแก้มของชาลี นับ โนแลนตะโกนสั่ง เมื่อฟาดถึงครั้งที่9และ10 ชาลีก็พูดไม่เป็นคำ โนแลนหยุดเมื่อฟาดครบ10ครั้ง แล้วเดินอ้อมไปประจันหน้ากับชาลี เธอยังยืนยันว่าทั้งหมดเป็นความคิดของเธอแต่เพียงผู้เดียวหรือไม่ เขาถาม ชาลีกล้ำกลืนความเจ็บปวด ใช่ครับ อาจารย์ สมาคมกวีไร้ชีพคืออะไร ครูต้องการรายชื่อ โนแลนตะโกน ชาลีตอบเสียงแหบแห้ง รู้สึกคล้ายจะเป็นลม ผมคนเดียวครับ อาจารย์โนแลน ผมสาบานได้ ผมแต่งมันขึ้นมาเอง ถ้าครูรู้ว่ามีคนอื่นร่วมด้วยคุณดาตัน พวกเขาจะต้องถูกไล่ออก แต่เธอจะเพียงแค่ถูกทัณฑ์บนเท่านั้น เข้าใจหรือเปล่า เอาละยืนขึ้น ชาลีทำตามคำสั่ง ใบหน้าแดงก่ำจากการฝืนกลั้นน้ำตาและความอับอาย เวลตันให้อภัยได้นะคุณดาวตัน ถ้าเธอมีความกล้าหาญที่จะยอมรับความผิดที่ได้กระทำลงไป และกล่าวคำขอโทษต่อทั้งโรงเรียน ชาลีโซเซออกจากห้องทำงานของโนแลน ค่อยๆเดินกลับหอพัก นักเรียนจูเนียร์ ขณะนั้นพวกนักเรียนกำลังงุ่นง่านอยู่ในห้องของตัวเอง เดินเข้าๆออกๆอยู่แถวห้องโถง เพื่อรอการกลับมาของชาลี พอพวกเขาเห็นชาลีเดินมา พวกเขาทั้งหมดก็รีบวิ่งกลับเข้าห้องของตัวเอง แล้วทำทีเป็นอ่านหนังสือ ชาลีเดินตามทางเดินมาช้าๆ พยายามไม่แสดงความเจ็บปวด เมื่อเขาใกล้จะถึงห้อง นีน ท็อด น็อกซ์ พีท และมีคก็เข้ามาหา เกิดอะไรขึ้น นีนถาม นายเป็นอะไรหรือเปล่า นายถูกไล่ออกไหม ไม่ ชาลีตอบโดยไม่มองหน้าใคร เกิดอะไรขึ้น นีนถามซ้ำ เขาจะให้เราเปิดโปงพวกเราทุกคนทั้งหมด รวมทั้งขอโทษทางโรงเรียนด้วย แล้วเราก็จะได้รับการยกโทษ ชาลีพูดแล้วเปิดประตูเดินเข้าไปในห้อง แล้วนายจะทำยังไง นีนถาม ชาลี ให้ตายสินีน บอกแล้วไงว่าเราชื่อนูวันด้า ชาลีพูดแล้วมองพรรคพวกด้วยสายตาที่บอกเป็นนัยๆแล้วปิดประตูปัง พวกนักเรียนมองหน้ากันแล้วยิ้มอย่างชื่นชมที่ชาลีไม่ได้เปิดเผยความลับของพวกเขา บ่ายวันนั้น โนแลนเดินเข้าไปในตึกเรียนตึกหนึ่ง เขาบ่ายหน้าไปตามทางเดินที่เชื่อมระหว่างตึก ตรงไปยังห้องของครูคีติ้ง เขาหยุดที่ประตู เคาะแล้วเข้าไปในห้องเรียนขณะที่เขาเดินเข้าไปในนั้น ครูคีติ้งกำลังคุยอยู่กับแม็กอลิสเตอร์ อาจารย์คีติ้ง ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมครับ โนแลนพูดขึ้นขัดการสนทนาของอาจารย์ทั้งสอง ขอตัวนะครับ แม็กอลิสเตอร์พูดแล้วรีบหลบออกไปจากห้อง โนแลนหยุดพูดแล้วมองไปรอบๆ ที่นี่เป็นห้องเรียนแรกที่ผมสอน จอห์น คุณรู้หรือเปล่า โนแลนพูดระหว่างที่เขาเดินช้าๆไปรอบๆห้อง นี่ก็โต๊ะทำงานตัวแรกของผม เขาพูดระลึกถึงความหลัง ผมไม่อยากรู้ว่าอาจารย์เคยสอน คีติ้งตอบ ภาษาอังกฤษ รุ่นก่อนคุณเยอะ การที่จะเลิกสอนเนี่ยน่ะ เป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก พูดก็พูดเถอะ เขาเว้นจังหวะ แล้วมองตรงไปที่คีติ้ง จอห์น ผมได้ยินเขาลือกันเกี่ยวกับวิธีการสอนนอกรูปนอกแบบในชั้นเรียนของคุณ ผมไม่ได้กล่าวหาว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่เด็กดาวตันทำอะไรแผลงๆนั่น แต่ผมไม่คิดว่าผมถึงกับต้องเตือนคุณนะว่า เด็กในวัยขนาดนี้น่ะ มักจะประทับใจและฝังใจอะไรได้ง่ายๆ คำตำหนิของอาจารย์ก็น่าประทับใจมากทีเดียว จริงๆนะครับ คีติ้งพูด คิ้วของโนแลนเลิกขึ้นสูงอยู่ครู่หนึ่ง เขาปล่อยให้คำวิจารณ์ผ่านไปโดยไม่ต่อคำ ที่สนามกีฬาวันก่อนมีอะไรกันเหรอ เขาถาม สนามกีฬา คีติ้งถามทวน ที่พวกนักเรียนสวนสนาม แล้วก็ปรบมือพร้อมๆกัน อ๋อ นั่นเอง เป็นแบบฝึกหัดที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความชั่วร้ายของความซ้ำซากยึดติดในระบบเก่าๆของผม จอห์น หลักสูตรของที่นี่ได้รับการจัดเตรียมและพิสูจน์แล้วว่าได้ผล ถ้าคุณยังสงสัยในประเด็นนี้อยู่แล้วก็ เราคงต้องป้องกันไม่ให้พวกเขาทำอย่างนี้อีก ผมคิดเสมอมาว่าการศึกษาคือการเรียนรู้ที่จะคิดในแบบของตนเอง คีติ้งพูด โนแลนหัวเราะ ตั้งแต่อายุเท่านี้น่ะเหรอ ไม่มีทางหรอก ประเพณีต่างหากจอห์น วินัยด้วย เขาตบไหล่คีติ้งเหมือนให้กำลังใจ เตรียมพวกเขาให้เข้าวิทยาลัยดีกว่า แล้วทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเอง อาจารย์โนแลนยิ้มแล้วเดินออกไป คีติ้งยืนเงียบ จ้องมองออกไปทางนอกหน้าต่าง ครู่หนึ่งต่อมา แม็กอลิสเตอร์ก็โผล่มาที่ประตู